สวัสดีครับเด็กๆที่น่ารักชั้นม.1 ทุกคนยินดีต้อนรับเด็กๆทุกคนเข้าสู่คาบเรียนวิชาภาษาไทยกับคุณครูอุ้ม วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งครูอุ้มก็นำความรู้ดีๆมาฝากอีกครั้งหนึ่งแล้ววันนี้ครูอุ้มจะสอนเรื่องนี้ลูกคำประสม คำประสมประสมก็คือผสมเป็นการนำคำและคำมาผสมกันฟังแค่นี้ก็ไม่น่าจะยากแล้วเนาะดังนั้นเรื่องนี้เนี่ยไม่ยากเกินไปสำหรับเด็กม.1 และเด็กม.1 ทุกๆคนจะต้องได้เรียนดังนั้นมาปูพื้นฐานความรู้กับครูอุ้มก่อนลูกเนาะเวลาเรียนในโรงเรียนเนี่ยจะได้ง่ายโอเคไหมโอเคเนาะอ้าวลุยเลยเด็กม.1 คำประสมคืออะไรลูกคำประสมเป็นการสร้างคำชนิดหนึ่งเวลาคำเกิดจะไม่พอขึ้นมาปุ๊บเขาก็จะนำคำนู้นกับคำนี้เนี่ยมาประสมกันแล้วเกิดเป็นความหมายใหม่ ไอการนำคำหนึ่งกับคำหนึ่งเนี่ยมาประสมกันเนี่ยเขาเรียกว่าคำมูลลูกคำมูลมันจะมีลักษณะ ส่วนใหญ่จะมีพยางค์เดียวหรือหลายพยางค์ก็ได้เช่นคำว่านาฬิกานาฬิกาเนี่ยเป็นคำหนึ่งคำที่มีความหมายว่าเครื่องบอกเวลา ลักษณะสำคัญของคำมูลคือมันจะต้องแยกจากกันไม่ได้ นาแยกจากกันแล้วไม่มีความหมายลิแยกจากกันแล้วไม่มีความหมายกาแยกจากกันแล้วไม่มีความหมายแต่ถ้ามารวมกันนาฬิกาหมายถึงเครื่องบอกเวลา เข้าใจไหมไม่เหมือนกับคำว่าแม่มดนะแม่มดแม่มดอย่างเงี้ยแม่แยกออกไปมีหนึ่งความหมายมดแยกออกไปมีหนึ่งความหมายดังนั้นแม่มดไม่ใช่คำมูล คำมูลจะต้องมีความหมายเพียงหนึ่งความหมายในตัวของมันและแยกจากกันไม่ได้นี่แหละเรียกว่าคำมูลโอเคไหมเริ่มเห็นภาพยัง เริ่มเห็นภาพยังลูกเริ่มเห็นภาพแล้วเนาะอ่ะดังนั้นไปต่อไปต่ออย่าเพิ่งงงนะไปต่อนะคราวนี้คำมูลกับคำมูล ให้เห็นภาพคำมูลมากยิ่งขึ้นการนำคำมูลมารวมกับคำมูลเช่นครูอุ้มมีคำว่าใจกับมีคำว่าร้ายก็รวมกันเป็นใจร้ายเธออะใจร้าย อย่างเงี้ยเนาะก็เรียกว่าเป็นคำประสมแม่รวมกับคำว่าค้าเป็นแม่ค้าเห็นไหมพ่อรวมกับคำว่าบ้านเป็น พ่อบ้าน ใจเป็นคำมูลแม่เป็นคำมูลพ่อเป็นคำมูลร้ายเป็นคำมูลค้าเป็นคำมูลบ้านเป็นคำมูลเข้าใจไหมแต่นาบวกริบวกการวมกันเป็นนาฬิกาอันนี้ไม่ใช่นะลูกนะไม่ใช่นะไม่ได้การนำมาบวกกันนาฬิกามันเป็นศัพท์ของมันหนึ่งคำอยู่แล้วอันนี้ครูอุ้มใส่มาหลอกเฉยๆโอเคปะโอเคเนาะนาฬิกาหนึ่งคำนาฬิกาหนึ่งคำเนี่ยมันเป็นคำมูลนะเทียบเท่ากับคำว่าร้ายหนึ่งคำโอเคปะโอเคเนาะดังนั้นน่าจะเห็นลักษณะของคำมูลและงงไหมเนี่ย งงปะ ไม่งงเนาะอ้าวผ่านคราวนี้ เรามาดูลักษณะของคำประสมวิธีการสังเกตคำประสมลักษณะที่1ลูกเมื่อนำคำมูลมารวมกันแล้วมันจะต้องเกิดความหมายใหม่เกิดความหมายใหม่แต่มีเค้าความหมายเดิม เกิดความหมายใหม่แต่ยังมีกลิ่นมีเค้าของความหมายเดิมอยู่เช่นเตาบวกกับรีดรวมเป็นเตารีดก็คืออุปกรณ์ที่ใช้รีดผ้าเตาก็คือ อะไรที่มันร้อนๆอะไรที่มันร้อนๆก็จะเรียกว่าเตาถูกไหมใช้ทำอาหารก็เรียกว่าเตาอะไรที่มันต้องใช้ไฟใช้ไฟฟ้าก็เรียกว่าเตารีดก็คือการทำให้เรียบเนี่ยพอรวมกันเป็นเตารีดก็คืออุปกรณ์ที่ทำให้เรียบเห็นปะมันยังมีเค้าความหมายเดิมอยู่เตาบวกถ่านกลายเป็นเตาถ่านเตาถ่านยังมีเค้าความหมายเดิมอยู่ทางก็คือที่เดินม้าลายก็คือสัตว์ชนิดหนึ่งที่มันจะมีสีขาวดำรวมกันเป็นทางม้าลายไม่ได้หมายถึงทางที่ให้ม้าลายเดินแต่หมายถึงทางสำหรับคนเดินทางคนเดินเดินแล้วจะปลอดภัยเดินแล้วจะปลอดภัยก็คือปลอดภัยกว่าเดินทางปกติถ้าเดินทางปกติปุ๊บรถชนปุ๊บไม่มีอะไรไปเถียงเขาแต่ถ้าเดินทางม้าลายแล้วรถชนปุ๊บ มีข้อที่จะไปเถียงเขาได้เฮ้ยฉันนะข้ามทางม้าลายนะเธอต้องเบรกให้ฉันสิอย่างนี้นะโอเคเนาะงานดี งานก็คืองานดีก็ดีเนาะพอเวลารวมกันงานดีอุ้ยผู้ชายคนนี้งานดีมากเลยแกคือเป๊ะ ดีเยี่ยมสุดยอดนี่คืองานดีโอเคไหมดีเยี่ยมสุดยอดดีเยี่ยมไม่เยี่ยมซะแล้วนะดีเยี่ยมสุดยอดนี่แหละคำผสมจะต้องเกิดความหมายใหม่แต่มีเค้าความหมายเดิมโอเคเปล่าโอเคเนาะลักษณะที่1ผ่านต่อไปลักษณะที่2ลูกลักษณะที่2ของคำผสมก็คือมันอาจจะเกิดความหมายใหม่โดยที่ไม่มีเค้าความหมายเดิมเลยก็ได้ไม่มีเค้าของความหมายเดิมเลยก็ได้เช่นตัด มารวมกับใจไม่ได้หมายถึงการเอาใจมาตัดตัดใจคือแบบละ ทิ้งละไม่หันกลับไปมองณจุดนั้นแล้วฉันมาได้แล้วฉันตัดใจออกมาแล้วเห็นไหมไม่มีเค้าความหมายเดิมลูกเล่นไม่ได้หมายถึงลูกกำลังเล่นลูกกำลังเล่นกันอันนี้เรียกว่าลูกเล่นแต่ลูกเล่นหมายถึงเฮ้ยฉันมีท่าทีที่ทำให้เธอแบบตายใจได้มันเป็นลูกเล่นมันเป็นเล่ห์กลเล็กๆน้อยๆเรียกว่าลูกเล่นลูกไม้อย่างเงี้ยลูกไม้กับลูกเล่นเนี่ยความหมายคล้ายกันเล่ห์กลเล็กๆน้อยๆเนาะราดหน้าไม่ได้หมายถึงเอาน้ำลูกเอาน้ำมาราดหน้าจ้าไม่ใช่ราดหน้าเป็นชื่ออาหารไปเลยราดหน้าเป็นชื่ออาหารไปเลยดังนั้นเกิดความหมายใหม่ไม่มีเค้าความหมายเดิมเลยก็ได้โอเคไหมโอเคเนาะอ้าว ผ่านคราวนี้ลักษณะที่3ลักษณะที่3เนี่ยเด็กๆส่วนใหญ่มักจะสับสนว่ามันคือคำประสมจำไว้นะคำประสมจะต้องไม่ขึ้นต้นด้วยคำว่าการความของเครื่องชาวนักผู้ช่าง การความของเครื่องชาวนักผู้ช่างถ้าขึ้นต้นด้วยการความของเครื่องชาวนักผู้ช่างจะไม่เรียกว่าคำประสมเรียกว่าคำประสานลูกจะเรียกว่าคำประสานนะลูกนะคำประสานคือมันจะมีหน่วยคำของมันตั้งอยู่เด็กๆต้องตั้งใจฟังนะลูกนะอันนี้จะค่อนข้างยากนิดนึงมันจะมีหน่วยคำของมันตั้งอยู่ซึ่งไอ้หน่วยคำเหล่านี้เนี่ยมันอยู่เฉยๆไม่ได้พอมันอยู่เฉยๆแล้วมันจะไม่มีความหมายเช่นคำว่าผู้เนี่ยผู้คืออะไร ผู้รู้แหละมันหมายถึงคนแต่อยู่ดีๆผู้ไม่ได้เนาะนักอย่างเงี้ยไม่ได้ช่างอย่างเงี้ยไม่ได้คือมันจะไม่มีความหมายชัดเจนในตัวของมันต้องมีคำอื่นมาประกอบเช่นผู้เขียน ผู้เขียนผู้ชายผู้หญิงอย่างเงี้ยเห็นปะ ถึงจะเรียกว่าคำประสานนะลูกนะนักอย่างเงี้ยนักร้องมีนักอะไรอีกนักการเมืองอย่างเงี้ย เวลาเอามารวมกับไอ้คำว่าผู้คำว่านักคำว่าช่างมันจะกลายเป็นคำประสานช่างก็เหมือนกันช่างภาพ ช่างไม้ช่างทาสีโอเคไหมโอเคไหมเครื่องคิดเลขเครื่องอะไรอีกเครื่องซักผ้าคำเหล่านี้ไม่ใช่คำประสมนะลูกนะแต่เป็นคำประสานและคำว่าการนะลูกการไฟฟ้า การไฟฟ้าการบ้าน การเมืองอย่างเงี้ยเป็นคำประสานหมดเลยนะลูกนะโอเคไหมโอเคเนาะจำไว้นะคำที่ขึ้นต้นด้วยการความของเครื่องชาวนักผู้ช่างถ้าไปเจอในข้อสอบไม่ใช่คำประสมแต่เป็นคำประสานโอเคปะโอเคเนาะโอเคนะไม่งงนะไม่งงนะอ้าวผ่านไหม ผ่านลูกผ่านคราวนี้เรามาเน้นย้ำกันพลาดกันอีกนิดหนึ่งเน้นย้ำเรื่องคำประสมคำประสม นะคำประสม ถ้าเกิดการนำคำมูลมาผสมกันแล้วไม่เกิดความหมายใหม่ ถ้าไม่เกิดความหมายใหม่ไม่จัดเป็นคำผสมลูกเช่นครูอุ้มบอกว่าพ่อเรา พ่อเราอย่างเงี้ยพ่อ แล้วมาบวกกับคำว่าเรากลายเป็นพ่อของเราอันเนี้ยไม่เรียกว่าคำผสมเพราะว่าไม่เกิดความหมายใหม่ลูกไก่ลูกของไก่ไม่เกิดคำผสมไม่เป็นคำผสมเพราะไม่เกิดความหมายใหม่คอเจ็บคอของฉันมันเจ็บอย่างเงี้ยไม่เรียกว่าเป็นคำผสมแต่ถ้าครูอุ้มบอกคอแห้ง คอแห้งอันนี้เกิดความหมายใหม่เกิดความหมายใหม่แล้ว คือมันไม่ได้หมายถึงคอของเรามันแห้งนะลูกนะคอแห้งหมายถึงหิวน้ำกระหายน้ำขอน้ำกินหน่อยคอแห้ง มันมีความหมายที่มากขึ้นไปกว่าคอของฉันมันแห้งโอเคไหมโอเคเนาะเน้นย้ำถ้าประสมกันแล้วไม่เกิดความหมายใหม่ไม่เรียกว่าคำประสมโอเคปะโอเคผ่านและสุดท้ายเน้นย้ำอีกนิดหนึ่งถ้าคำนั้นเกิดความหมายใหม่ ประสมกันแล้วเกิดความหมายใหม่จึงจะเรียกว่าคำประสมเช่นลูกบวกกับเสือ ไม่ได้หมายถึงลูกของเสืออย่างเดียวและหมายถึง วัทยาวุธเนี่ยลูกเสือเขาไม่จับมือขวายื่นซ้ายมาจับมือกันมันมือขวาเขาจะเคารพกันเห็นไหมลูกเสือเห็นปะมันเกิดความหมายใหม่แม่มดไม่ใช่แม่ของมดแม่มดหมายถึงผู้ที่มีเวทมนต์มีคาถาเนาะมีบ้านขนมหวานให้เด็กๆเข้ามาอันนี้คือแม่มดดาวลูกไก่มันเกิดเป็นความหมายใหม่ดาวก็คือดาวบนท้องฟ้าลูก ของไก่เห็นไหมแล้วรวมเป็นดาวลูกไก่ก็คือดาวที่มีลักษณะคล้ายลูกไก่ปะไม่ใช่เป็นชื่อเนาะเป็นชื่อก็คือดาวลูกไก่ดาวลูกไก่เนี่ยมีตำนานด้วยเป็นตำนานที่ลูกไก่ทั้ง7เนี่ย ตายตามแม่ไปก็เลยเกิดไปเป็นดาวก็เลยเรียกว่าดาวลูกไก่ <laughs> โอเคเนาะโอเคนะคำเหล่านี้มีความหมายใหม่หมดเลยเรียกว่าคำประสมนั่นเองโอเคไหมโอเคเนาะจบแล้วครูอุ้มก็หวังว่าคำประสมจะไม่ยากเกินไปสำหรับเด็กๆเนาะโอเคเนาะโอเคตอนนี้ได้เวลาที่เราทุกคนจะต้องไปทำแบบฝึกหัดพร้อมกันแล้วพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วลุยเลย เป็นยังไงกันบ้างสำหรับเนื้อหาที่เพิ่งเรียนจบไปเข้าใจกันไหมเอ่ยสามารถเป็นกำลังใจให้ครูอุ้มได้ด้วยการกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งหรือว่าถ้าใครอยากดูเพิ่มเติมสามารถดูเพิ่มเติมได้ที่แอปพลิเคชัน NockAcademy ดาวน์โหลดได้ตรงนี้เลย